รถ ISUZU TFR นะคะ ก่อนเติมน้ำยาแอร์นะคะ ค่าการทำงานด้าน low อยู่ที่ สี่สิบ high อยู่ที่ สองร้อย เดินเบานะคะ ความเย็นภายในรถได้อยู่ที่ ยี่สิบ องศา อุณหภูมิรอบๆวันนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาแอร์นะคะ ตอนนี้น้ำยากำลังจะเข้าไปในระบบนะคะ
เดี๋ยวเราดู
เติมน้ำยาแอร์ไปได้นิดหนึ่งนะคะหรือว่าประมาณหนึ่งขีดนะคะ ความร้อนแอร์นะคะ ขึ้นมาที่ สองร้อยห้าสิบ อุณหภูมิภายในรถนะคะ ลงมาที่ สิบเจ็ด องศาค่ะ ตอนนี้คอมแอร์ตัดค่ะ คอมแอร์ทำงานค่ะ ตัววัดอุณหภูมินะคะ ก็วัดออกจากช่องลมนะคะ สปีดพัดลมก็เปิดอยู่ที่สุดนะคะ ระดับความเย็นของแอร์นะคะ ก็ปรับอยู่ที่สุดค่ะ รถผ่านการใช้งานมา สองแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ รถ ISUZU TFR นะคะ ช่างจัดการเปลี่ยนตัวสวิตช์ พัดลมนะคะ ตัวใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่าของลูกค้านะคะ
แล้วตรงนี้ถ้าเกิดเราจะต้องซ่อมแอร์เราก็ต้องประเมินว่าวันนี้เรากำลังจะให้เขามาติดตั้งราคาเริ่มต้นอยู่ที่
อันนี้นะคะ ตัวเก่าของลูกค้านะคะ ก็จะเห็นขาสวิตช์นะคะ เป็นสนิมแล้วนะคะ ตัวนี้ตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวให้ช่างประกอบค่ะ
แต่เราใส่เสริม ตรงนี้จะเป็นตัวที่ใส่เสริม
ตรงนี้
อ่าตัวเก่านะคะ มันจะหมุนได้รอบเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองให้ช่างหมุนดูนะคะ
ตะแกรงเนี่ยปกติเนี่ยเราติดตั้งอยู่ที่ สองพันห้าร้อย
แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะประกอบตัวใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ อ่ามาหมุนตัวใหม่ให้ดูนะคะ
เอาใส่แล้วก่อน
ช่างจัดการประกอบเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเทสกันนะคะ ตัวนี้ speed หนึ่งค่ะ speed สอง speed สามอ่ะหมุนไม่ได้แล้วนะคะ ก็จะหมุนได้แค่นี้นะคะ อ่ะนี่นะคะ ตรงนี้ก็จะสุดตรงที่ปิดนะคะ ไม่เหมือนตัวเก่านะคะ ที่จะหมุนได้รอบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ